ต่อเนื่องครับ SanMinifarm ล็อตสุดท้ายแล้วครับเนาะ ล็อตนี้น่าจะออกแท้มั้งครับนะ กินเวลาไปโดนครับนะ อยู่นี่ก็ราวๆครึ่งชั่วโมงมาแล้วนะครับนะ เพิ่นนอนหลายรอบแล้วครับนี่รอบนั้นน่าจะรอบที่สี่แล้วมั้งครับนะ นอนรอบนี้ก็น่าจะอันนี้แล้วครับพอขาเพิ่นออกมาแน่แล้วครับนะ นี่ก็มารัดไว้ครับรัดฝูงไว้ รัดฝูงไว้บ่ให้ไปไกล ให้มันอยู่แถวนี้นะมันสิพายางไปไกลนะครับนะ จะมารัดฝูงไว้มันอยู่แถวนี้เอาลูกอีกแล้ว ท่านออกแท้ครับ ขาออกมาไกลกว่าเก่าจักหน่อย แต่ในจังหวะเพิ่นนะ ท่านได้ออก บ่ ท่านฮอดเวลา ท่านได้ออก บ่ทันได้ออก แต่พอพ้นครับเบิ่งเบิ่งงัว หมูก็กินอยู่นี่เนาะ ไอ้ลอยคือเก่าครับนะ เดี๋ยวจะหยุดพักไว้จักหน่อยครับนะเพราะว่าต้องท่าดนครับ นี่ก็นั่งเฝ้ามาโดนแล้วครับย้ายที่มาหลายหม่องแล้วครับเนาะ
คือหมู่บ่คือมึงสิแม่
เตึกซองอะเด้ของเจ้าของ
แม่
เอ้ย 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 เฮ้ย หนีได้ไหม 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 เฮ้ย มันเป็นเหี้ยมึงอีก บอกนะมึง ไอ้บุญ เอาไปเลย มันปวงมันเป็นหยังก่อนยิน อย่าไปใส่ เป็นนี่หยังก่อ โอ้ย ผู้นึงสิออกลูกผู้นึงไม่กวนเสืออยู่ ลงไป ไปออกอยู่เฮือนมันไปท่าน <laughs> แม่กามานั่งเฝ้า เฮ้ยเว้ย มันปวงประสาทแนวใดอีก ผู้นึงสิออกลูกผู้นึงยังมาเสืออยู่ งึดหลาย <laughs> เงาปวงโพดปวงโพเว้ย เคยชนะเขาเสยได้เพิ่น บาดเห็นเขาเจ็บท้องอยู่ของคิดว่าสิแพ้เขาสิมาชนะเขาเสยเด้ แพ้คือเก่า เอ้ย บ่อยากออกอยู่ทงกับไปบ้านพุ่น บาดหมดเอาโลด คนกับฟ้าวว่าคน ที่เด็ดครับบ่ออกง่ายนะครับ <laughs> งึดหลายครับ ปากกะย่างลวงไว้ตัวที่ครับอุ้ยทางพุ่นมัน เร็วทางนี้ก็เร็ว เสืออยู่ โอ้ รอกันต่อไปครับนะ กินเวลาเป็นชั่วโมงแล้วครับนะ ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนะครับนะ มันปานนี้ละจักโมงแล้วมันสิมันสิบ่ายสามกว่าแล้วบ่ เริ่มต้นบ่ายสองครึ่งนะครับนะตามที่ดูแต่เพิ่น โพงน้ำเพิ่นออกมาครับแต่พุ่นละ มันก็มีการปะทะกันอีกครับสมโชคอีกเมื่อกี้นี่ จักจังไดจักได้ทายบ่ได้ทายแล่นไล่เมื่อกี้นี่ วุ่นวายซะเหลือเกิน เอาแม่ อวยน้ำมันให้เนี่ย ไอ้ทำไมมันไล่คืนให้ ขอบคุณครับ โอ้ หมูนี่ก็กินอยู่นี่ครับน่าจะบอซีดามั้ง พื้นนี่ก็น่าจะเมน แต่พูดถึงทะไลไปเรื่อยๆนี่ก็น่าไปหอดไกลแล้วครับนะ เดี๋ยว พูดถึงว่าค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆเพิ่นก็จะไปหอดไกลเติบแล้ว อย่างหนึ่งก็ไล่ออกไปก็ดีกันนะครับ ขยับไปเรื่อยแล้วก็กินนมอยู่ก็มีอยู่นี่มันบ่อยากไล่ออกแปลงนี่เพราะว่าหยังครับนะ ฟาง หนาครับนะฟางหนา แต่มัน ว่ามันจะ นิ่มครับนะพื้นนิ่มดี ไปไปเอ้ย เอ้ย ไปไปไป ไปยัง ยังยังยังเร็วเร็ว ยังเร็ว ยังเร็ว เอาไป ยัง นั่งมากินเนี่ยละเฮ้ยเอา นั่นก็กินนมอยู่นั่นละ ยับไปเรื่อยๆนี่บ่แน่เดี๋ยวฮอดบ้านนี่นะควายถ้าพอน้อยครับนะ น้อย น้อยรถ น้อยรถพุ่มพวงนี่ครับ ไปไป ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เร็ว ไล่ไปเรื่อยมันใกล้บ้านเลย ยับหน้ายับหลังอยู่นั่น อยู่ไกลไปแล้ว ชมวิวทางอื่นสักก่อนครับเนาะ เตรียมเคลียร์ละ ทางผล เอาไปขึ้นนี่เรา เอาอยู่ไกลๆนี่ละเฮา เอาน่าจะโดนครับช็อตนี้ เดี๋ยวไล่ไปก่อนครับนะว่าง่ายดอกคุณส่ง เดี๋ยวตรงนี้ตัดไปก่อนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะต่อเนื่องเป็นคลิปที่สองที่สามไป แล้วก็เพิ่นจะควาดไปแล้วจะสิสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนะครับนะ นี่คือสิบ่ง่ายหรอกครับไล่ก็สิฮอดบ้านนั่นล่ะว่าสิไล่จังหน่อยก่อนนะขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ